ขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็อุดหนุนพี่จ่านะครับผมตอนนี้ยอดสั่งเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมใครที่อยากเป็นตัวแทนก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าผู้การและคุณพี่จ่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่จ่าจะมาสอนวิธีประกอบพัดลม360องศานะครับ ในคู่มือก็จะมีวิธีคร่าวๆให้ลูกค้าได้ประกอบเองนะครับจะมีส่วนประกอบแบบนี้นะครับตัวนี้ก็คือฐานนะครับฐานเจ้าตัว360องศานะครับสามารถหมุนรอบตัวได้นะครับลูกค้าก็แกะกล่องมานะครับ มันจะมีน็อตตรงนี้นะครับ ดูน็อต4รูแล้วก็จะมีสายแพรซึ่งก็คือสายไฟนะครับต่อกับเข้าตัวแกนหลักตัวนี้นะครับ เราก็เอาตั้งไว้ก่อนเลย ในคู่มือก็จะมีบอกอยู่นะครับ แกะกล่องแล้วนะครับก็ ตั้งไว้นะครับที่ราบนิดนึงนะครับเสร็จแล้วเรา นำชุด มอเตอร์นี้นะครับแกนมอเตอร์เนี่ยนะครับเอาตั้งเดี๋ยวก่อนพี่จุดเรานะครับเสียบปลั๊กก่อนมันจะมีปลั๊กอยู่ในแกนตัวนี้นะครับนี่จะมีปลั๊กนะครับปลั๊กเชื่อมต่อระหว่างตัวฐานนะครับแล้วก็ชุดมอเตอร์นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับตาม มันจะมีทางบังคับมันอยู่นะครับล็อกไว้นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็นำแกนมาตั้งนะครับเอาสายไฟลงไปข้างล่างนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันทับ ก็เอาแกนมา วางไว้ให้ตรงกับรูนะครับ ตรงเฟืองเนี่ยนะครับจะมีรูน็อต4ตัวนะครับ พอเราวางตำแหน่งได้ปุ๊บเราก็ยึดน็อต1ตัวก่อน ก็ ในกล่องก็จะมีเครื่องมือให้เป็นหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมเพื่อให้เราขันน็อตยึดกับตัว เฟืองนะครับ ครับหลังจากที่เรายึดน็อตเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเชื่อมต่อกันได้ ง่ายๆนะครับเสร็จแล้วมันจะมีตัวกรอบตัวนี้นะครับเป็นตัวปิดตัวข้างล่างนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ใส่ให้มันตรงมากับทางเฟืองนะครับมันจะมีเฟืองบังคับให้ใส่อยู่เสร็จแล้วเราก็เอาตัวเล็กเนี่ยนะครับ ประกอบเข้าไปเลย นี่เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้มันก็จะเลื่อนหมุนได้แค่นี้นะครับ เพราะมันมีล็อกของมันอยู่ ทีนี้เรามาประกอบชุดใบนะครับชุดใบพัด ก็เหมือนเดิมเหมือนทั่วไปพัดลมทั่วไปที่เรา ประกอบนะครับเวลาซื้อมาใหม่เนี่ยก็จะประกอบแบบนี้เหมือนกันนะครับว่ามันจะมีรูของมันนะครับ ตรงล็อกของมันเลย ใบพัดขนาด18นิ้วนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไป ไอตัว ล็อกโครงฝาครอบด้านหลังเนี่ยก็จะหมุนขวาปกตินะครับแต่ใบพัดนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับให้หมุนตรงข้ามกันนะครับให้ทวนเข็มนาฬิกาปกติเนี่ยเวลา เปิดปิดเนี่ยเขาจะหมุนซ้ายกับหมุนขวานะครับเปิดซ้ายหมุนปิดขวาแต่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าใบพัดมันพัดมาด้านนี้ด้านขวาต้องหมุนด้านซ้ายเหมือนพัดลมทั่วไปเหมือนกันนะครับหมุนซ้ายคือเข้านะครับปกติหมุนซ้ายนี่คือออกนะครับ เสร็จแล้ว ใส่หน้ากากหน้านะครับตัวนี้มันจะมีล็อกของมันอยู่ทำไปให้ตรงนะครับให้ตรง นี่หน้ากากใส่เข้าไป แล้วก็ดันเข้าไป ในกรอบนะครับ ดันตัวในเข้าไปก่อนนะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็ล็อกเลย กดล็อกเข้าไปใช้แรงนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วตัวล็อกด้านล่างเหมือนกันทั่วๆไปล็อกกึ๊บอยู่แล้ว นี่คือ พัดลม360องศา ตัวต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนกันเดี๋ยวพี่จ๋าขออนุญาตใส่ กรอบใส่โครงก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปิดพัดลมให้ดูกันเรียบร้อยครับนี่คือพัดลม360องศาที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำหนักประมาณ10กิโลนะครับตัวนี้แข็งแรงนะครับแข็งแรง ถ้าเราต้องการใช้ จำนวนคนเยอะที่อยู่ตรงข้ามกันเราก็ใช้นี่เลยนะครับสองฝั่งเลยพี่จ๋าจะเปิดตัวล่างก่อนนะครับเปิดแค่เบอร์หนึ่ง มันจะมีตัวปรับปุ่ม control ตรงนี้นะครับถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะหมุนรอบตัวเลยแต่ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยมันจะหมุนแค่60องศานะครับก็คือส่ายไปส่ายมานั่นเองแต่ถ้าเราเปิดตรงนี้มันจะหมุนไปรอบตัวเลยนะครับ เห็นไหม มันสามารถหมุนรอบตัวได้เลยเหมือนรถแมคโครนะครับ ไปรอบตัวเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะแย่งพัดลมกันนะครับ ทีนี้เปิดตัวบนด้วย เหมาะมากครับสำหรับหน่วยงานราชการพวกห้องประชุมอะไรพวกนี้ใครที่มีเตียงสูงนะครับเตียงสูงก็สามารถใช้ตัวบนได้นะครับเตียงนอนพื้นนอนเตียงต่ำก็สามารถใช้ตัวด้านล่างแทนก็ได้นะครับ หรือ ในร้านอาหารอะไรพวกนี้อาหารเปิดร้านโอเพ่นนะครับเปิดสามารถใช้พัดลมตัวนี้ เหมาะมากครับเหมาะมาก เราบังคับให้หยุดก็ได้นะครับหยุดได้นี่ ให้หยุดได้นี่ ไม่ให้เขาส่ายให้เขาหมุนนี้เลย นะเขาจะหมุนรอบตัวอย่างนี้เลยเขาจะล็อกไว้เลยนะครับล็อกไว้ให้เราทันที เนี่ยฟังก์ชันมันหลายอย่างนะครับหรือจะให้หมุนรอบตัวแต่ส่ายไปด้วยก็ได้นะครับเราก็ปลดตัวนี้ปลดด้านหลังนะครับตัวล็อกไม่ให้ส่ายเนี่ยนะครับ เห็นไหมมันจะล็อกอัตโนมัติเลย นะครับถ้าเราปลดส่าย ไปด้วยหมุนไปด้วยตัวล่างนะครับ ก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาตามนะครับ หมุนไปเรื่อยๆตัวนี้ ไม่ได้ปลดล็อกนะครับล็อกไว้ ล็อกตัวนี้ไว้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคุณลูกค้าก็ใช้วิธีประกอบแบบพี่จ่าทำให้แล้วกันเนาะขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็อุดหนุนพี่จ่านะครับผมตอนนี้ยอดสั่งเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมใครที่อยากเป็นตัวแทนก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ